โอกาสพิเศษกลับมาอีกครั้ง การรถไฟเปิดจองตั๋วขบวนรถไฟสายพิเศษ หัวจักรไอน้ำเส้นทางประวัติศาสตร์กรุงเทพอยุธยานำเที่ยวหัวจักรไอน้ำเส้นทางประวัติศาสตร์
เศษกรุงเทพ
ระหว่างกรุงเทพถึงจังหวัดนครศรีอยุธยาเพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ได้รับที่ทรงได้ปฏิบัติพระกรณียกิจมานานนับเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรพร้อมกับเปิดโอกาสให้ประชาชนได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเดินทางย้อนอดีตบนเส้นทางรถไฟสายดังกล่าว เริ่มเปิดจำหน่ายตั๋วโดยสารพร้อมกันทั่วประเทศวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป ทางนั้นขบวนรถไฟจะออกจากสถานีกรุงเทพหัวลำโพงและหยุดรับผู้โดยสารสถานีสามเสน บางซื่อ และรังสิต ซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถรอขึ้นรถและลงตามสถานีดังกล่าวได้ในขณะเดียวกันนั้นประชาชนทั่วไปที่ไม่ได้เดินทางร่วมกับขบวนดังกล่าวแต่อาศัยอยู่ใกล้เคียงเส้นทางรถไฟสายกรุงเทพอยุธยาสามารถร่วมบันทึกความทรงจำถ่ายภาพหัวรถจักรไอน้ำในเส้นทางที่ขบวนรถวิ่งผ่านได้เช่นกัน อัตราค่าโดยสารรถธรรมดาชั้นสามไปกลับผู้ใหญ่เด็กราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท และตู้โดยสารปรับอากาศรถโอท็อปราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท บริการอาหารว่างและน้ำดื่มทั้งเที่ยวไปกลับผู้สนใจสามารถติดต่อซื้อตั๋วโดยสารและสำรองที่นั่งล่วงหน้าสูงสุด สามสิบ วันด้วยระบบ ดี ทิคเก็ต หรือที่สถานีรถไฟทุกแห่งทั่วประเทศไทย